สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาสปอยหนังรักดราม่าของสองนักแสดงมากฝีมืออย่าง อิมซูจองและฮยอนบิน กับเรื่อง Come Rain Come Shine เรายังรักกันใช่ไหม หนังในปี 2011 เมื่อคู่รักระหว่างสถาปนิกหนุ่มกับนักเขียนสาว ที่แต่งงานกันมา 5 ปี วันหนึ่งภรรยาบอกกับสามีว่าจะขอเลิกกับเขา และเธอมีคนรักใหม่แล้ว แต่ตัวสามีกลับนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ปฏิบัติกับภรรยาดีทุกอย่าง เพราะเขาอยากทำให้เธอเปลี่ยนใจ หรือเพราะว่าเหตุผลอะไร แล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงยังไง เราไปชมการสปอยหนังเรื่องนี้กันค่ะ ระหว่างทางที่พระเอกไปส่งภรรยาที่สนามบิน ทั้งคู่พูดคุยกันจิปาถะ สามียังถามไถ่ถึงช่างภาพที่ชื่อซังฮุน เพื่อนร่วมงานของภรรยาว่าเขาไปด้วยใช่ไหม เธอก็ตอบว่าใช่ เขายังฝากขอบคุณเรื่องงานแล้วก็ชมว่าภาพถ่ายของเขาสวยงามมาก สักพักตัวเขาก็บอกว่าจะย้ายสตูดิโอทำงานมาทำที่บ้าน เพราะจะได้ใกล้ชิดกับเธอ เพราะเธอก็ทำงานที่บ้านอยู่เช่นกัน แต่เธอกลับถามมาว่า คิดว่าเธออยากให้เขาอยู่ด้วยงั้นเหรอ หลังจากนั้นเธอก็พูดออกมาว่า เธอจะไปจากชีวิตเขา และขอย้ายออกจากบ้านไป เขาได้แต่นิ่งเงียบไม่แสดงอาการใดๆ แต่ในใจก็คงเจ็บปวด พร้อมกับขับรถไปเรื่อยๆ และตัดสินใจถามไปว่า ลองคิดดูใหม่ไม่ได้เหรอ แล้วเธอมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า เธอก็ตอบทันทีว่ามีคนอื่น ซึ่งเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไร เลยบอกว่าฉันเข้าใจ และพูดมันถึง2 ครั้ง แต่มันกลับทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันขัดกับความเป็นจริง จนวันเวลาผ่านไปมาถึงวันฝนตกพรำๆฟ้ามืดครึ้ม พระเอกกำลังชงกาแฟแล้วหยิบแก้วกาแฟออกมา2 ชุด เขากลับคิดว่าต้องเก็บแก้วกาแฟและจานชามให้เธอไปด้วย โดยเขาพยายามแพ็คมันอย่างดี จากนั้นเธอลงไปข้างล่าง แต่เห็นประตูตรงบันไดปิดไม่สนิท จนน้ำฝนสาดเข้ามาในบ้าน เธอพยายามดันดันปิดปิดแต่ก็ปิดไม่ได้สักที จึงลงมาข้างล่างและเจอกับพระเอก เขาบอกว่าวันนี้จองโต๊ะมื้อเย็นที่ร้านอาหารไว้แล้ว แต่ว่าฝนตกไม่รู้จะได้ไปไหม และเวลาที่เราได้ออกไปข้างนอกด้วยกันทีไร ฝนมักจะตกทุกครั้ง ทำให้เขานึกถึงตอนที่ไปปิกนิก เขายังคงนึกถึงวันที่มีความสุขด้วยกันเสมอ ดูเหมือนว่าเขาจะรักภรรยามาก แต่คงไม่ได้แสดงออกสักเท่าไหร่นัก เธอจึงพูดอะไรไม่ออก และเห็นเขาแพ็คจานชามอยู่เลยสงสัยขึ้นมา เขาบอกว่ากำลังช่วยเก็บมันให้เธอเอาไปด้วย แต่เธอกลับบอกว่าไม่เอา เพราะยังไม่จำเป็นต้องใช้มัน และเธอก็หยิบดูของที่เขาแพ็คเสร็จแล้ว ของมันถูกแพ็คด้วยความเอาใจใส่ เหมือนเธอกำลังคิดว่าเขารู้สึกยังไงกันแน่ ที่เธอนอกใจเขา และกำลังจะไปอยู่กับคนอื่น แต่เขายังตั้งใจทำให้เธอขนาดนี้ และเธอนึกได้ว่าน้ำฝนสาดประตูอยู่ เลยบอกให้เขาไปปิดมันที แต่เมื่อเขาไปถึงกลับปิดมันได้ง่ายๆ และเธอก็งงว่าทำไมมันง่ายจัง เขาจึงบอกว่าครั้งหน้าให้ปิดประตูด้วยเทคนิคแบบนี้แบบนี้ง่ายๆนะ แต่มันกลับทำให้ทั้งคู่นิ่งไป เพราะพระเอกเพิ่งนึกได้ว่าเธอกำลังจะจากบ้านนี้ไปแล้ว และเธอก็กำลังอึดอัดกับความรู้สึกแบบนี้ และตัดบทด้วยการขอไปเก็บของก่อน ทำให้เธอไปเห็นหนังสือสูตรทำอาหารเข้า เธอเอามันมานั่งอ่าน ในนั้นดูเหมือนว่าจะมีความทรงจำเก่าๆ ส่วนพระเอกก็ชงกาแฟขึ้นมาให้ภรรยา และเห็นเธอนั่งดูหนังสืออยู่ ทำให้เขานึกถึงวันที่ทั้งคู่ หัดทำพาสต้าจากในหนังสือเล่มนี้ และก็อยากเปิดร้านพาสต้ากับร้านกาแฟ ทั้งคู่ดูมีอะไรคุยกัน และรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆขึ้นมาทันที แต่หลายๆสิ่งที่ทั้งคู่ก็ดูมีความคิดที่ขัดแย้งกัน เขาจึงเปลี่ยนเรื่องคุย และภายในห้องก็มีสิ่งของรกๆมากมาย เขาอยากจะช่วยเก็บมัน แต่เธอก็ไม่พอใจ แล้วตวาดเขาไปว่าไม่ต้องมายุ่ง ส่วนพระเอกก็พูดขึ้นมาอีกแล้วว่า ฉันเข้าใจ แล้วก็เดินออกไป แล้วก็เห็นว่ามีหยดน้ำมาจากข้างบน ซึ่งข้างบนนั้นมีข้าวของจิปาถะที่โดนน้ำฝนสาดจนเปียก เขาค่อยๆเช็ดมัน นางเอกเดินเข้ามาแล้วก็พูดขึ้นว่า ตัวเธอเองนั้นเอาแต่โยนของทุกอย่างทิ้ง ในขณะที่คุณเฝ้าคอยสะสมมัน เขาจึงบอกว่าบางครั้งก็อยากจะทิ้งของโดยที่ไม่รู้สึกเสียใจ แต่มันกลับทำให้เขาปวดร้าวในใจ เธอเงียบไปสักพัก และในใจเธอคงกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่า ขณะสิ่งของเขายังเจ็บปวด เธอจึงรับรู้ว่าเขาคงเจ็บปวดที่เธอกำลังจะจากเขาไป เธอพูดขึ้นมาว่า คุณคงกำลังพูดในสิ่งที่ใจคุณคิดอยู่ใช่ไหม แล้วเธอก็เจอรูปปั้นหมาเก่าๆตัวหนึ่ง เธออยากเก็บเอามันไปด้วย ก็จำมันได้ว่าเขาเป็นคนปั้นให้เธอ แม้กระทั่งว่าปั้นที่ไหนเธอก็จำได้ เขาอมยิ้มเล็กๆ มีความสุขกับสิ่งที่เธอใส่ใจ แล้วเธอก็เห็นพิมพ์เขียวเขียนแบบของเขา แล้วถามว่ามั่นใจแล้วเหรอที่จะเลิกทำงานที่ตัวเองรัก มันน่าเสียดายมากเลยนะ ถ้าเป็นตัวเธอเองคงตัดใจเลิกทำงานที่ทำมาทั้งชีวิตไม่ได้ แต่เขากลับบอกว่าเขาโอเคกับงานที่มันทำเงินได้เยอะกว่า เพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบงานที่เขาทำ เพราะว่ามันได้เงินน้อย จากนั้นพวกเขาก็นั่งดื่มกาแฟด้วยกัน แล้วพระเอกก็ถามว่าทำไมไม่โทรหาแฟนใหม่เธอบ้าง เพราะเขาคงอยากจะรู้ว่าตอนนี้เก็บของไปถึงไหนแล้ว สีหน้าของเธอออกเซ็งๆ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่รู้สึกอะไรเลย หรือไม่แสดงอารมณ์หึงหวง โมโห ไม่พอใจหรืออะไรสักอย่างเลย แล้วเธอก็พูดออกมาว่า คุณน่ะดีเกินไป แต่เขากลับขอโทษเธอซะงั้น เธอยิ่งไม่เข้าใจกันไปใหญ่ ว่าทำไมยอมให้ทุกเรื่องราว ผ่านสายตาไปเฉยๆ โดยไม่รู้สึกอะไรเลย เกิดมาแล้วไร้อารมณ์โกรธหรือจริงๆแล้วโกรธแต่คุณแค่เก็บมันไว้ เขาคล้ายจะพูดไม่ออกบอกไม่ถูก แต่บอกแค่ว่าการโกรธใครสักคน มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรในคนคนนั้นได้ และเขาก็มีส่วนผิดที่ทำให้เธอต้องตัดสินใจแบบนี้ เธอเลยถามว่าเพราะความรู้สึกนี้ใช่ไหมคุณจึงช่วยฉันเก็บของและทำดีกับฉันทั้งๆที่ฉันเป็นคนนอกใจทำไมคุณทำเหมือนตัวเองเป็นคนดีรู้ไหมว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวเขาตอบสั้นๆว่าใช่ที่เธอพูดน่ะถูกแล้วแต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกผิดที่พูดออกมาแบบนี้และไปขอโทษเขาแต่เขาพูดอีกแล้วว่าไม่เป็นไรและคำว่าไม่เป็นไรมันก็กระตุกต่อมโมโหของเธอสถานการณ์ตอนนี้อารมณ์มันยิ่งอึมครึมและบรรยากาศที่ขมุกขมัวจากฝนตกมาทั้งวันแล้วเธอก็ระเบิดอารมณ์ใส่เขาจนได้เธอทุบไปที่อกเขาโดยไม่เอ่ยอะไรสักคำและเขายังคงไร้อารมณ์อยู่เช่นเดิมเธอได้แต่สะอึกสะอื้นระหว่างนั้นก็มีเสียงแมวร้องพวกเขาออกมาดูก็เจอลูกแมวเปียกฝนร้องเมียวเมียวพระเอกวิ่งไล่จับและเอาผ้ามาเช็ดตัวมันตกใจจนข่วนเข้ามือเขาจนเลือดออกเธอรีบไปเอาอุปกรณ์มาล้างแผลแต่เขายังคงห่วงแมวแล้วบอกให้เธอไปดูแมวจนเธอต้องตวาดใส่เขาแล้วว่าเขาว่าจะทำแผลเองได้ยังไงเธอจึงค่อยๆล้างแผลให้เขาในบรรยากาศที่เงียบสงบมีเสียงน้ำฝนกระทบพื้นตลอดเวลาเขาค่อยๆโน้มตัวลงมาทีละนิดทีละนิดอยากจะทำอะไรกับเธอสักอย่างแต่เขากลับตัดใจเบี่ยงหน้าหนีแล้วบอกว่าจะทำแผลเองแล้วไล่เธอไปดูแมวเธอก็ยอมไปตามที่เขาบอกง่ายๆหลังจากที่ตามหาแมวไม่เจอเธอก็มานั่งคิดทบทวนในขณะที่พระเอกก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับมานั่งคิดทบทวนบนเตียงเช่นกันทั้งคู่คงมีเรื่องราวต่างๆมากมายในชีวิตของตัวเองแต่พระเอกกลับหลีกเลี่ยงโดยการใช้คำว่าไม่เป็นอะไรคิดว่าทุกอย่างเขายอมรับได้จนกลายเป็นความเฉยชาต่อกันแล้วเพื่อนบ้านก็มาตามหาแมวทั้งคู่ให้เขาเข้ามาในบ้านและนั่งคุยกันพระเอกถึงได้รู้ว่าข้างนอกน้ำท่วมสัญจรไปไหนมาไหนไม่ได้เลยตั้งแต่เพื่อนบ้านเข้ามาจากบ้านที่เงียบงันก็ดูวุ่นวายอย่างบอกไม่ถูกระลาบละล้วงถึงชีวิตการแต่งงานและระหว่างนั้นแฟนใหม่ของนางเอกก็โทรเข้ามาที่เบอร์พระเอกเขาเรียกเธอแล้วบอกว่าซังฮุนโทรมาสถานการณ์ตอนนี้พระเอกกำลังสนใจว่านางเอกคุยอะไรกับแฟนใหม่แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยมีความเกรงใจนั่งดูทีวีถามโน่นถามนี่ซึ่งมันก็รบกวนความอยากรู้อยากเห็นของพระเอกไม่น้อยและปลายสายก็กำลังสงสัยว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่เธอจึงบอกว่ามีเพื่อนบ้านมาตามหาแมวที่หลงเข้ามาและเขาก็จะเข้ามารับเธอ เธอจึงรีบปฏิเสธไปว่าทุกเส้นทางถูกตัดขาดจากน้ำท่วมเรื่องวันนี้จึงขอยกเลิกไปก่อนไว้ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้เธอรีบวางสายแล้วมองหาพระเอกซึ่งในขณะนั้นพระเอกก็ยืนแอบฟังอยู่ที่บันไดและลุ้นอยู่ในใจว่าภรรยาของเขาจะทำยังไง โดยไม่ได้สนใจเพื่อนบ้านที่วุ่นวายหาแมว จนเพื่อนบ้านละอายใจและขอกลับไปเอง แล้วความเงียบงันก็กลับมาอีกครั้ง ตอนนี้ทั้งคู่ดูมีอะไรในใจที่อยากจะเอ่ยมันออกมา มีความอึกอัก แต่ก็ทำตัวไม่ค่อยถูก และมื้อเย็นที่จองเอาไว้ก็ออกไปทานไม่ได้แล้ว เธอจึงชวนเขาทำพาสต้า เขาลุกไปทำอาหาร เธอเดินขึ้นไปบนห้องทำงาน แล้วจิบกาแฟฝีมือสามีอีกครั้ง แล้วเธอก็ครุ่นคิดไม่หยุดอยู่คนเดียว ขณะที่พระเอกก็รีบทำพาสต้าเอาใจภรรยา ในใจเขาคงดีใจมากที่วันนี้ยังมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันอีก เขาบรรจงหั่นผัก ต้มพาสต้า ลงกระทะผัดเอาใจใส่อย่างเต็มที่ แล้วนี่คงเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วสำหรับเขา เมื่อเธอลงมาช่วยเขาในครัว ตอนนี้ช่างเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่น และเธอก็ใช้เขาหั่นหัวหอม เขาทำทุกอย่างอย่างใจเย็น ตั้งใจละเมียดละไม แม้น้ำตาเขาจะไหล เพราะแสบตาจากหัวหอม เขาก็อดทน หั่นมันจนเสร็จ แล้วเขาก็ค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปอย่างไร้เรี่ยวแรง ไปล้างมือ ล้างหน้า แต่นี่มันอาจไม่ใช่น้ำตาจากหัวหอม เขากำลังกลบเกลื่อนความรู้สึกของตัวเอง ตอนนี้เขารู้สึกเสียใจที่กำลังจะสูญเสียคนรักไป เขาเศร้าหมอง แล้วก็ร้องไห้มันออกมา ส่วนเธอก็ตั้งใจจัดเรียงพาสต้าใส่จานอย่างสวยงาม จากนั้นลูกแมวก็ออกมาจากที่ซ่อน มาหาอาหารที่วางล่อมันไว้ เธอมองมันแล้วบอกแค่ว่าไม่เป็นไร ทุกอย่างจะไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม ซึ่งเธอก็เหมือนกำลังปลอบใจตัวเองอยู่ว่า เขาคงไม่เป็นอะไรจริงๆ ดูไปแล้วชีวิตรักของทั้งคู่ที่ไม่ยอมสื่อสารไม่แชร์ความรู้สึก จนกลายเป็นปัญหาสะสม ยิ่งนางเอกค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ ส่วนพระเอกก็พูดแต่ไม่เป็นไร แม้กระทั่งภรรยามาขอเลิก ก็ยังบอกว่าไม่เป็นอะไร ทั้งที่พระเอกรักนางเอกมาก จึงยอมเก็บความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ ไม่รั้ง เพราะคิดว่าเธอจะได้ไปมีความรักและมีความสุขกับคนใหม่ ส่วนนางเอกก็รู้ว่าพระเอกเป็นคนดี รักเธอ และเธอก็หวังว่าเขาจะฉุดรั้งเธอไว้ แต่เมื่อทั้งสองคนไม่มีใครยอมพูด ความรู้สึกจริงๆในใจออกมา สุดท้ายเหมือนมีคำตอบอยู่แล้วว่า ทั้งคู่ยังรักกันอยู่ เรายังมีหนังหลากหลายเรื่องให้ชมกันนะคะ ก่อนจากกันไป ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดหนังเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ